ตรกรท่านนี้เขาเลี้ยงฮวกขายฮะเพื่อให้เซียนปลาต้องบอกเลยว่าโอ้โหรายได้งามจะงามขนาดไหนติดตามได้ในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านของคุณยุรนันท์ตรุษคอนบุรีเลขที่หนึ่งสามเก้าหมู่ที่แปดตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเขาเป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งซึ่งได้ใช้พื้นที่ว่างหลังบ้านสร้างบ่อเลี้ยงลูกกบหรือลูกอ๊อดหรือจะเรียกว่าฮวกก็ได้โดยเขาเลี้ยงเพื่อขายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวมานานถึงหกปี
ลองเลี้ยงดูก่อนทีแรกห้าร้อยตัวที่แรกก็คิดว่าจะกินไม่เฉยแหละครับพอเลี้ยงแล้วมันมันโอเคมันเพื่อนบ้านเพื่อนอะไรมามาถามซื้อทำอะไรครับก็เลยขายทีนี้
โดยคุณยุรนันท์จะเน้นการเพาะพันธุ์ขายเป็นพันธุ์ลูกกบอายุประมาณหนึ่งเดือนครึ่งและกบเนื้อแต่ต่อมาเนี่ยช่วงหลังมีคนถามหาซื้อลูกอ๊อดกันเยอะเพื่อที่จะนำไปเป็นเหยื่อเบ็ดตกปลาจึงเริ่มเลี้ยงขายปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนล่าสุดเลิกเลี้ยงกบเนื้อและหันมาเลี้ยงแค่ลูกอ๊อดเท่านั้นครับเพราะมีระยะเวลาในการเลี้ยงสั้นดูแลง่ายไม่เปลืองอาหารแถมยังมีออเดอร์สั่งมามากกว่าเนื้อกบเต็มตัวเต็มวัยซะอีกโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนชาวบ้านนิยมซื้อลูกอ๊อดไปเป็นเหยื่อตกปลา สำหรับราคาขายลูกอ๊อดของคุณยุรนันท์จะขายเป็นขีดนะครับราคาขีดละสี่สิบบาทส่วนลูกกบอายุเดือนครึ่งราคาจะอยู่ที่ตัวละสองบาทซึ่งก็สามารถเรียกเงินเข้ากระเป๋าเขาได้เป็นอย่างดีที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ